กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง รักก็รัก อย่ารักให้หมดใจ จงเผื่อไว้ในคราน่าผิดหวัง ยิ่งมีรัก ยิ่งมีทุกข์มาประดัง เติมพลัง เติมบุญ หนุนนำตน เมื่อมีรัก ให้นึกถึงคราพลัดพราก คราต้องจากห่างไกลใฝ่ฝึกฝน มีสติอดกลั้นและอดทน ฝึกรู้จนเห็นกายใจ นายรักเอ๋ย